ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนั้นให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาววันอังคารค่ะ ประจำครึ่งปีหลังนะคะ สองพัน ครึ่งปีหลังของพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้าง ณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบแทน สิบสอง เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดทั้งช่วงเวลาครึ่งปีหลังที่เราจะพูดถึง และณัฏฐ์จะเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ โดยเป็นไพ่คำพูดและไพ่ขยายเพิ่มเติมในเรื่องที่รู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ โอเคก็แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงนะคะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตใน Facebook Fanpage นะคะ จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคาร และวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มจนถึง สามทุ่มค่ะ สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ สำหรับใน YouTube ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ โอเค เรามาเริ่มดูหน้าไพ่กันนะคะ ไพ่ใบแรก โอ้โห แทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ของชาววันอังคาร เป็นนางฟ้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ ไพ่ใบที่สองแทนในเรื่องของการเงินค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ อยู่ในตำแหน่งของเพื่อนพ้อง ใบที่สี่ค่ะ ญาติพี่น้อง ใบที่ห้านะคะ บุตรหลานและบริวาร ใบที่หกค่ะ อุปสรรค ใบที่เจ็ดนะคะ ความรัก ใบที่แปดค่ะ สุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวัง ต่อมานะคะ ก็คือในเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ การงาน โชคลาภ และสุดท้ายนะคะ คือความทุกข์ใจและความกังวลใจ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งวินาศนั่นเองนะคะ ไพ่ทั้ง สิบสอง ใบแทน สิบสอง ตำแหน่งและ สิบสอง เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันได้วางเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือใบนี้นะคะ สามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบ และไพ่ทุกๆใบสามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอ เพราะว่ามันคือความเป็นตัวตนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายดีในชีวิตนะคะ จะส่งผลต่อสภาพจิตใจ จิตใต้สำนึกของคุณทั้งนั้นเลยและมันก็จะส่งผลกระทบว่าโอเค คุณเป็นแบบนี้มันก็จะทำให้ทำให้การกระทำของคุณนะคะ เป็นยังไงต่อไปนะคะ ค่อนข้างที่จะลิงก์กันมากๆนะคะ เรามาเริ่มต้นไพ่ใบแรกกันดีกว่าค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นนางฟ้าขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นมาให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะความเป็นตัวตนของคุณแสดงว่าในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะต้องบอกเลยว่ามันเป็นการแสดงออกทางด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะคือมันเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะ มีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนจากชุดสีขาวนะคะแล้วก็มีความหวังดีปรารถนาดีและในขณะเดียวกันคุณเองก็อาจจะไปเป็นแม่สื่อแม่ชักให้กับ คู่ของใครบางคนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีแต่รอยยิ้มค่ะชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะแบบว่าให้ฟรีโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเลยทีเดียวแล้วก็รักอิสรภาพนะคะแล้วก็ชอบการท่องเที่ยวค่ะบางทีอ่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาครึ่งปีหลังนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการเดินทางท่องเที่ยวการค้นพบตัวเองการมีความสุขก็ได้เหมือนกันและในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ที่คุณสามารถสามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวด้วยได้อะค่ะสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวคนเดียวเลยสำหรับคนโสดนะคะต้องบอกเลยว่าคือฉันก็อยู่ของฉันแบบนี้มาฉันก็มีความสุขแบบสดๆของฉันแบบนี้ไปเลยแบบนี้ค่ะคือคือถามว่าโอเคไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของความรักนะคะ ยินดีที่จะเปิดเปิดโอกาสให้กับคนให้กับทุกๆคนที่จะเข้ามาหรือว่า ไม่ได้ปิดกั้นเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าณตอนนี้คุณก็มีความสุขอยู่แล้วอะดังนั้นความสำคัญของความรักอะค่ะมันก็เลยไม่ได้มาเป็นอันดับหนึ่งเท่านั้นเองนะอันนี้สำหรับคนที่โสดนะคะแล้วก็ความเป็นตัวตนของคุณอีกอย่างนึงค่ะคุณค่อนข้างที่จะ มีโชคนะคะโชคดีในที่นี้อาจจะหมายความว่าทำอะไรนะคะก็จะได้ ก็จะสำเร็จได้โดยง่ายด้วยตัวคุณเองด้วยนะอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือค่ะก็ใช่แต่มันเหมือนกับว่าหัวเรือใหญ่หรือว่าหัวเรือหลักอะค่ะก็จะต้องเป็นตัวคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอ่า ในไพ่ใบแรกเนี่ยความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางทีอะค่ะมันอาจจะรวมไปถึงในเรื่องของการทำบุญทำคือเขาเรียกว่าอะไรทำ อ่าเอ่อเป็นอาสาสมัครอะค่ะเหมือนกับว่าช่วยเหลือผู้คนทำบุญทำทานหรือว่าเข้าไปทำประกอบ พิธีกรรมทางศาสนาเยอะมากขึ้นกว่าเดิมกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะคะในช่วงของครึ่งปีหลังค่ะโอเคสำหรับชาววันอังคารนะคะถ้าเกิดว่าฟังคลิปเนี้ยตั้งแต่สักประมาณช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเดือนห้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอช่วงปลายปีอีกทีนึงช่วยมาคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะคะว่าใช่หรือเปล่าหรือว่าคุณมี plan ที่จะทำแบบนี้ไหมหรือว่าต้องการที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะคะอีกอย่างนึงค่ะสถานที่ที่คุณอยากที่จะไปอย่างเงี้ยค่ะณัฏฐ์รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะไกลหน่อยอาจจะไม่ใช่ที่ใกล้ๆที่ขับรถไปได้อาจจะต้องเป็นนั่งเครื่องบินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องเป็นสถานที่ที่ไกลหน่อยอาจจะรวมไปถึงต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาววันอังคาร ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินนะคะคืออย่างที่ณัฏฐ์บอกไปว่าไพ่ใบแรกเนี่ยสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะลิงก์กันยังไงในตำแหน่งของการเงินน่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบหลักของการเงินนั่นหมายความว่าการเงินของคุณระวังในเรื่องของความไว้ใจระวังในเรื่องของการโกงหรือว่าการหักหลังในเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆนานานะคะคุณจำเป็นที่จะต้อง ละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นอย่าวู่วามอย่าบุ่มบามแล้วก็อย่าไว้ใจใครไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณสนิทด้วยหรือว่าไว้ใจแบบคือคุณคิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรเงี้ยค่ะแต่บางทีเขาก็อาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจจะมาโกงคุณอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าด้วยอะไรบางอย่างด้วยความผิดเขาเรียกอะไรด้วยความ อุบัติเหตุทางด้านการเงินหรืออะไรต่างๆนานาค่ะแล้วก็ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้ามายืมเงินคุณอันนี้คุณจำเป็นที่จะต้องทำใจเอาไว้เลยนะคะว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้คืนหรือบางทีอะค่ะคุณอาจจะได้คืนช้ากว่ากำหนดด้วยซ้ำไปนะคะไพ่ใบนี้และอีกอย่างหนึ่งค่ะรูปงูในที่นี้มันหมายความแบบมันหมายถึงรักโลภโกรธหลงเลยนะ คือสัญลักษณ์ของงูเนี่ยมันก็คือเอ่อค่อนข้างที่จะแบบต้องมีอุบายต้องมีพิษร้ายแรงอะไรแบบนี้ค่ะระแวดระวังให้หนักเลยเขาจะคือบางทีการเงินของคุณนะคะอาจจำเป็นที่จะต้องจ่ายทั้งทางตรงและทางอ้อมก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่ณัฏฐ์บอกไปนะคะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบคุณโชคดีตรงที่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหาตรงนี้ค่ะแต่คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือมีคนช่วยเหลือสมมติว่าจากปกติเกณฑ์คุณต้องเสียสักหนึ่งร้อยบาทนะคะคุณอาจจะมีโอเคมีคนเข้ามาช่วยยังไงก็ต้องเสียอยู่แล้วแหละแต่อาจจะเสียน้อยหน่อยหรือเสียลงมาสักห้าสิบบาทหรือว่าอ่าหกสิบ เจ็ดสิบบาทอะไรแบบนี้ค่ะอย่างน้อยมันก็ได้ไม่ไม่ได้เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับบุญที่คุณทำด้วยนะขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของคุณด้วยนะคะกราฟชีวิตของคุณว่าจะขึ้นจะลงแค่ไหนนะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของเพื่อนพ้องค่ะเพื่อนพ้องที่อยู่ในตำแหน่งของสหัชชานั่นเองได้ไพ่ใบนี้ค่ะ หมายความว่าเพื่อนของคุณนะคะก็คือณัฏฐ์รู้สึกว่าไพ่การเงินกับไพ่เพื่อนพ้องของคุณนะคะจะจะเป็น feel ใกล้ๆกันหมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนมาชวนทำธุรกิจหรือว่าเพื่อนมายืมเงินอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดไม่ใช่เพื่อนที่สนิทมากจริงๆที่เราสามารถปฏิเสธไปได้อย่างแบบตรงๆนะคะณัฏฐ์ก็อยากที่จะให้ทำนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนคนไหนที่สนิทจริงๆอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับตัวชาววันอังคารเลยนะคะว่าจะพิจารณายังไงนะคะแต่ก็คือให้เราแวดระวังเอาไว้ถ้าเกิดว่ายืมเงินก้อนใหญ่หน่อยก็อาจจำเป็นที่จะต้องทำสัญญาให้แบบชัดเจนถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกเราอะไรเงี้ยค่ะยังไงเขาก็ต้องทำอยู่แล้วนะคะเพื่อความสบายใจของตัวคุณด้วยนะคะและในขณะเดียวกันตัวเพื่อนนะคะบางทีคุณอาจจะโดนดินทาว่าร้ายสักเล็กน้อยนะคะคือคุยกับคุณอย่างนึง ไปคุยกับอีกคนอย่างหนึ่งซึ่งน่าจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ชาววันอังคารทุกคนที่จะเจอเอ่อเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวอะค่ะที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ในโลกใบนี้ทุกคนเจอเจอเรื่องเจอสถานการณ์แบบนี้หมดนะคะณัฏฐ์ก็เลยรู้สึกว่ามองให้มันเป็นสัจธรรมไปมองให้มันเป็นโอเคไม่เป็นไรช่างมันไม่เป็นไรแค่เราทำดีเราคิดว่าโอเคสิ่งที่เราทำมันถูกต้องแล้วก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องแคร์อะไรกับคำนินทาว่าร้ายอะไรต่างๆนานาณัฏฐ์ขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะเปิดไพ่คำแนะนำนะคะเป็นคำแนะนำเรามาดูซิว่า อ่าขอเปิดไพ่คำแนะนำในเรื่องของการเงินหน่อยว่าไพ่จะบอกว่าอะไร อุ๊ย ไพ่คำแนะนำที่ สามสิบสาม นะคะ มีคนช่วยเหลือค่ะ ชาววันอังคาร อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าค่อนข้างที่จะตรงและสอดคล้องกับไพ่ความเป็นตัวตนของชาววันอังคารนะคะ ว่าถึงแม้ว่ามันจะโดนหลอกอะหรือว่าหรือว่ามีเหตุที่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินนะคะ ก็เสียไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ระวังการเสียเงินที่เสียจากสุขภาพด้วยนะคะ ไอ้เรื่องสุขภาพเนี้ยเราระวังได้ เราออกกำลังกาย เรา check up ร่างกายบ่อยๆนะคะ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะเอ่อป้องกันได้ ทีนี้เปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของเพื่อนค่ะ เปิดไพ่หนึ่งใบนะคะ ถูกกดดัน คำแนะนำที่ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ คือถูกกดดัน บางทีอะค่ะ อาจจะ สถานการณ์ของเพื่อนเนาะ อาจจะโดนกดดันจากอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นชาววันอังคารต้องมีสตินะคะ แล้วถามว่า คือนัทก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเข้ามายืมเงินนะแล้วเป็นเพื่อนที่คุณสนิทอะนัทก็รู้สึกว่าคุณก็ให้ยืมนะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ยืมไปแล้ว อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าต้องทำใจว่าเงินเราอยู่ที่เราก็เป็นของเรา เงินเราอยู่ที่คนอื่นก็เป็นของคนอื่นนะคะ โอกาสที่จะได้กลับมาก็แต่แต่ทั้งนี้สมมตินะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนมายืม ห้าพัน อย่างเงี้ยค่ะ เออให้ไปเลย สองพัน คือแบบแล้วก็จบไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วนัทก็รู้สึกว่าเป็นการเป็นการทำที่แบบยังไงอะเราก็สบายใจด้วยเอาให้ตามกำลังของเราอะค่ะ ไม่ใช่ว่าโอเคเรามีร้อยหนึ่งเราให้เราเราเรามีเรามีอยู่แค่ร้อยหนึ่งทั้งเนื้อทั้งตัว เพื่อนมายืมร้อยหนึ่งเราให้ไปหมดเลยไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เอาที่มันพอดีพอดีกับกับตัวคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการสื่อสารกันบ้างค่ะ การสื่อสารในช่วงนี้ชาววันอังคารนะคะ อาจจะจะเป็นฟีลที่แบบว่า คุณอาจจะเจอคนที่เป็นแนวแบบปากปลาใสน้ำใจเชือดคอเยอะอยู่เหมือนกัน นะคะ ดังนั้นน่ะก็ให้จำเป็นที่จะต้องระวังเอาไว้ด้วย แต่ถามว่าตัวคุณจัดการได้ไหมเอาอยู่หรือเปล่าคุณจัดการได้นะคะ ด้วยไพ่ใบแรก ในเรื่องของการสื่อสารค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากที่จะบอกนั่นก็คือบางทีอะค่ะ คนคนนี้ตัวคนเสื้อตัวคนเสื้อแดงอ่ะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ คือหมายความว่าโอเคมีคนที่เขาพร้อมที่จะมาบอกข่าวสารหรือว่ามาบอกอะไรกับคุณอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ดังนั้นชาววันอังคารในเรื่องของการสื่อสารอย่ากังวลใจมาก เอาที่เราทำแล้วเราสบายใจพูดในสิ่งที่ดีๆก็พออย่าคิดร้ายพูดร้ายนะคะ เท่านั้นพอแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องนะคะของชาววันอังคารได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ญาติพี่น้องเขาก็ค่อนข้างที่จะเอ็นดูคุณอยู่พอสมควรนะคะ คือมันเหมือนกับว่าเขามีอะไรเขาก็บอกเขาก็สอนเขาก็ให้เต็มที่เลย ความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องค่อนข้างที่จะโอเคค่ะ ไม่ได้มีอะไรกังวลใจหรือว่าน่าเป็นห่วงเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของบุตรหลานและบริวารค่ะบุตรหลานและบริวารนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะบุตรหลานบางทีลูกหลานคุณนะคะอาจจะทำเงินให้กับคุณก็ได้หรือว่าเขาอาจจะชื่นชอบในเรื่องของการทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆนานานะคะเพียงแต่ว่านิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ในวัยเรียนแล้วเขายังหาเงินไม่ได้ค่ะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งใช้เงินแบบว่าไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเงินสักเท่าไหร่เลยแบบนี้ค่ะอันนี้ต้องระวัง หรือถ้าเกิดว่าใครลูกหลานใครนะคะที่ทำอยู่ในเกณฑ์ที่หาเงินได้แล้วอะไรแล้วเงี้ยค่ะบางทีเขาอาจจะหมดเงินไปง่ายๆกับเรื่องที่เขาชื่นชอบอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มองว่าไม่มันดูมันดูไม่น่าจะทำเงินได้นะแต่บางทีเราก็อย่าไปดูถูกเขานะคะเดี๋ยวนี้โลกคือแบบเด็กๆก็สามารถหาเงินได้แล้วตัวอย่างเช่นการเล่นเกมก็สามารถหาเงินจากการเล่นเกมจากการแคสเกมอะไรต่างๆนานาซึ่งบางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดว่าเราสนับสนุนเขาแล้วก็สอนเขาอะค่ะในเรื่องของ การใช้เงินการบริหารเงินอันนี้ก็จะช่วยเขาได้นะคะถือว่าดีนะบรรยากาศของลูกหลานนะคะถึงแม้ว่าจะใช้เงินเก่งไปสักนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้แย่อะไรเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของบริวารกันบ้างบริวารก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะต้องบอกเลยว่าชาววันอังคารถ้าเกิดว่าคุณมีบริวารสมมุตินะถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนที่มีคนที่อยู่ใต้อานัตคุณนะคะหรือว่าคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณด้อยกว่านี้ที่นี้หมายความว่าเป็นลูกน้องหรือว่าทำงานประจำก็ได้นะคะแต่ว่ามีทีมเป็นของตัวเองมีคนที่ ตามคุณเชื่อฟังคุณหรือว่าอยู่ที่สถานะด้อยกว่าคุณนะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาของการทำเงินทำทองนะบางทีอ่ะคนช่วยเหลือของชาววันอังคารอาจจะเป็นบริวารของคุณก็ได้บริวารสร้างเงินสร้างทองบริวารนะคะให้คือแบบว่าช่วยช่วยให้คุณหาเงินได้อะค่ะนะคะจะเป็นในลักษณะนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีบริวารนะคะคิดโปรเจกต์อะไรถ้ามันเป็นแบบนี้รีบทำเลยอ่ะเปิดไพ่ขยายเพิ่มให้ดูซิไพ่คำแนะนำนะคะดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โหค่อนข้างที่จะตรงมากๆคำแนะนำที่สิบเจ็ดนะคะเขาบอกว่าอย่าช้าลุกขึ้นมาซะให้รีบเลยนะคะวิ่งสิเอวิ่งนะเป็นแบบนี้เลยนะคะดังนั้นอย่าช้านะให้รีบลุกขึ้นมาทำเลยนะคะสำหรับชาววันอังคารเนาะถือว่ากูอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของ อ่าอุปสรรคกันบ้างอุปสรรคของชาววันอังคารนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะบางทีคุณอาจจะรับภาระอะไรค่อนข้างที่จะหนักมากจนเกินไปหรือในขณะเดียวกันค่ะคุณอาจจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอาจจะอยากรู้เรื่องของชาวบ้านเยอะไปหน่อยนึงอ่ะมันก็เลยทำให้คุณโอ้โหไอ้เรื่องนั้นก็โอ้โหต้องรู้กว่าจะนอนนะคะก่อนก่อนที่จะนอนกะว่าจะอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองสักนิดนึงนะคะเช็คไปเช็คมาอัปเดตไปอัปเดตมาอ้าวตีสองตีสามแล้วเลยแบบนี้ค่ะให้โฟกัสแค่เฉพาะสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำจริงๆมีวินัยในตัวเองให้มากกว่าเดิมนะคะแล้วมันจะดีและในขณะเดียวกันคุณก็มีเกณฑ์ที่จะทำงานหนักมากเหมือนกันนะในช่วงของครึ่งปีหลังแต่ณัฏฐ์ก็รู้สึกว่านะคะ งานอะไม่ได้ทำให้ใครตายนะงานหนักอะไม่ได้ทำให้ใครตายนะคะถ้าเกิดว่าเราแบบมุ่งมั่นจริงๆแต่เอ้ย ณัฏฐ์พูดแบบนี้ไม่ได้ละผิดละเพราะงานหนักมีโอกาสที่จะทำให้คนเสียชีวิตได้ดังนั้นพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเอ๊ะยังไงเนี่ยคนฟังนะแล้วก็เอ๊ะยังไงคือเพิ่งนึกกรณี กรณีศึกษาขึ้นมาได้นะคะว่ามีคนทำงานเยอะมากๆโหมงานหนักเข้าเวรเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเสียชีวิตอันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ต้องเอาที่มันพอดีพอดีแต่คุณเนี่ยแหละค่ะจะทำงานหนักแล้วชาววันอังคารด้วยความที่ตัวเลขของคุณอะคือเป็นเลขสามนะคะชาววันอังคารอะก็จะเป็นฟีลของการบ้าพลังมากๆณัฏฐ์พูดแบบนี้ไปอะค่ะคุณก็ไม่หยุดหรอกเพราะใจอะมันอยากทำใจอะมันเรียกร้องแต่อยากบอกนิดนึงนะคะว่าการเงินของคุณนะคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียให้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะดังนั้นอันนี้คือเตือนเอาไว้นิดนึงนะคะว่าโอเคพักผ่อนให้เพียงพอนะคะหรือว่าออกกำลังกายบ้างบางทีอะค่ะ อุปสรรคของคุณอีกอย่างนึงค่ะมันก็คือจะมาจากช่วงหลังคอบ่าไหล่ช่วงหลังขึ้นมาข้างบนเลยแบบนี้ค่ะให้ระวังด้วยการมีสุขภาพที่ดีนะคะมันเท่ากับการที่เรามีโอกาสที่จะได้หาเงินเพิ่มเติมนะอ่ะให้คิดแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักค่ะความรักนะคะไพ่ตำแหน่งเนี้ยอยู่ในตำแหน่งของคนที่มีคู่แล้วมีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วแล้วณัฏฐ์ค่อนข้างที่จะโอนเอ็นไปในทางที่คนที่คบกันมานานมากๆแล้วด้วยซ้ำไปนะคะไพ่ใบนี้มันหมายความว่าพวกคุณน่ะความสัมพันธ์ของคุณกับพวกของคุณกับคนรักของคุณนะคะสามารถไปได้ยาวๆเลยในเรื่องในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจเพียงแต่ว่านิดนึงเท่านั้นเองตรงที่ว่าบางทีเราใกล้ชิดกันมากจนเกินไปจน ไม่ได้มีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองหรือว่าไม่ได้มีเวลาส่วนตัวจริงๆคือทุกเวลาอยู่ติดกันฉันและเธอตลอดเวลาเลยแบบนี้ค่ะบางครั้งมันก็จะมากจนเกินไปให้อิสระกับตัวเองแล้วก็ให้อิสระกับคู่ของคุณด้วยนะคะโดยเฉพาะกับคนที่อยู่บ้านเดียวกันบางทีแบบอยู่ด้วยกันเจอหน้ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเลยแบบนี้ค่ะมันก็อาจจะ อึดอัดเล็กน้อยบางทีเราอาจจะต้องเข้ามุมเป็นของตัวเองกันบ้างนะคะบางช่วงบางเวลาอย่างเช่นช่วงทานข้าวเสร็จนะคะบ่ายโมงจนถึงสามโมงนะอ้าวคนละมุมเลยจ้าให้ไปมีเวลาส่วนตัวเลยอยากทำอะไรก็ทำนะคะอะไรแบบนี้ค่ะณัฏฐ์ก็รู้ ค่ะอาจจะเป็นชาววันอังคารเองด้วยซ้ำนะคะที่ต้องการที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวหรือว่ามีเวลาเป็นของตัวเองมากกว่าคู่ของคุณก็ได้ค่ะเพราะว่าคู่ของคุณนะเขาอาจจะเป็นคนติดแฟนก็ได้นะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวังค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าสุขภาพและคือจริงๆในเรื่องของอุบัติเหตุอะค่ะให้ระวังของอาอาการหน้ามืดคือลุกยืนเร็วหรือว่าเปลี่ยนท่าเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะหน้ามืดเส้นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันเลยแบบนี้ค่ะให้ระวังด้วยนะคะส่วนในเรื่องของ สุขภาพด้านอื่นๆนะคะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ที่น่ากังวลใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของ การนอนไม่ค่อยพอตอนกลางคืนไม่นอนเลยแบบนี้ค่ะและในขณะเดียวกันก็คือช่วงบริเวณหลังนะคะให้ระวังด้วยเพราะจากภาพในเรื่องของการเงินคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินในเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะเป็นช่วงคอบ่าไหล่หรือว่าอะไรต่างๆนานาอาจจะเสียเงินนวดก็ได้นะคะไปนวดแผนไทยแบบว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็สามร้อย ห้าร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นให้ระวังด้วยนะคะส่วนในเรื่องของแบบเรื่องใหญ่ร้ายแรงอะไรก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันบ้างนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าความเจริญรุ่งเรืองและการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะค่ะมันคือถามว่ามันมีโอกาสไหมมันมีโอกาสนะคะแต่ว่ามันไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะคะก็คือถือว่าเป็นไปในทิศทางที่บางทีอะค่ะ จากตำแหน่งอะค่ะอาจจะมีช้อยอยู่สองคนก็คือคุณเป็นหนึ่งในนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องลองลองดูซิว่าเป็นยังไงณัฏฐ์ขอเปิดไพ่เพิ่มเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ สำหรับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเรามาดูกัน ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ เขาบอกว่าคำแนะนำที่หกสิบสามนะคะเขาบอกว่าไม่มีใครสมหวังในทุกเรื่องหรอกนะอ่าอาจจะเป็นคุณหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นคนคนนั้นนะคะก็เป็นไปได้ทีนี้ณัฏฐ์ขอย้อนกลับไปที่เรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะณัฏฐ์อยากรู้ว่าไพ่คำแนะนำอะค่ะเขาอยากที่จะแนะนำในเรื่องของอะไรในเรื่องของสุขภาพนะคะ เขาบอกว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าจงหาความสุขให้ชีวิตบ้าง ซึ่งโอ้ยณัฏฐ์รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะลิงก์กันนะคะในเรื่องของอุปสรรคสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของการเงิน เวลาเป็นสิ่งมีค่านะคะจงหาความสุขให้ชีวิตบ้างคำแนะนำที่ สี่สิบสาม ค่ะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของการงานค่ะการงานของชาววันอังคารนะคะต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะอย่างที่ณัฏฐ์บอกไปก็คือข้อแรกเลยอ่ะขอหยิบในเรื่องของบริวารขึ้นมาว่าบริวารนะคะเขามีโอกาสที่จะนำเงินนำทองมาให้คุณถูกไหมคะแล้วตำแหน่งในเรื่องของการงานก็มีคนสนับสนุนมีคน support คุณมีคนดันให้คุณถึงจุดหมายอ่ะนะคะดังนั้นอยากทำอะไรในช่วงครึ่งปีหลังนะคะให้เตรียมตัวได้แล้วนะคะให้รีบทำเลยนะคะอยากทำอะไรให้รีบทำอย่าขี้เกียจนะคะโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภของชาววันอังคารได้ไพ่ใบนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าโชคลาภของคุณนะคะจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอาจจะเป็นคุณแม่คุณยายหัวหน้าที่ที่ทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าโชคลาภเหล่านั้นนะคะอาจจะนำมาซึ่งคำคอรหาและคำนินทาหรือแม้แต่กับการส่องการแบบการจ้องมองว่าคุณได้ตรงนี้ไปแล้วว่าคุณจะได้อะไรบ้างคุณจะทำยังไงต่อไปในสิ่งที่คุณได้มาแบบนี้ค่ะก็เป็นในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความกังวลใจและความทุกข์ใจของชาววันอังคารกันบ้างสำหรับความกังวลใจและความทุกข์ใจของคุณนะคะได้ไพ่เป็นตัวแหวนเนี่ยหมายความว่ายังไงคุณน่ะก็ยังเป็นคนที่ ต้องการที่อยากที่จะสร้างฐานครอบครัวอยากที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอยากที่จะทำให้มันมั่นคงแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นมันเหมือนกับว่านะตอนนี้มันหาเท่าไหร่อ่ะก็ไม่พอแล้วในเกณฑ์ในด้านการเงินของคุณนะคะบางทีอ่ะ เงินที่หามาได้สมมติหามาได้หนึ่งร้อยบาทจริงๆมันควรที่จะเป็นกำไรหนึ่งร้อยบาทอะแต่ว่ามันดันต้องไปหักกับเรื่องของสุขภาพหรือว่าค่าใช้จ่ายในด้านของสุขภาพร่างกายอะค่ะไปอีกอย่างเงี้ยค่ะคุณก็เลยมีความกังวลใจว่าเอ้ยแบบอยากที่จะได้มากกว่านี้แต่นะจะบอกเลยนะคะว่าช่วงเวลาของชาววันอังคารอะบรรยากาศค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเพียงแต่ว่าจัดสรรเวลาให้ดีอย่าโหมงานหนักมากจนเกินไปซึ่งตัวคุณนะคะมีแนวโน้มว่าจะเป็นไปในทิศทางนั้นก็คือแบบถ้าเวลาบ้างงานก็จะบ้ามากๆแต่เวลาที่ไม่อยากทำก็จะไม่อยากทำเลยนะคะสำหรับคนวันนี้ทีนี้สุดท้ายนะคะณัฏฐ์ขอดูไพ่สรุปไพ่อยากแนะนำว่าอะไรบ้าง คำแนะนำที่ห้าสิบเก้าค่ะเรียนรู้ที่จะมีความสุขด้วยตัวเองอืมอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งเงินทองอะไรมากนะคะแค่แบบอยู่บ้านแล้วได้อ่านหนังสือสนุกสนุกสักเรื่องนึงหรือว่าได้ดูซีรีส์ที่ชอบสักเรื่องนึงก็มีความสุขแล้วหรือว่าการได้ปลูกต้นไม้การอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อจิ๊กซอว์เลโก้อะไรต่างๆนานาตามตามแบบที่คุณที่คุณชอบตามแบบจริตของคุณที่คุณโดนใจเลยแบบนี้ค่ะก็มีความสุขแล้วแล้วจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้จากความสุขสิ่งเล็กๆด้วยนะคะต่อมาค่ะเรานัดจะเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ว่างงานเกณฑ์ของคุณในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงบ้างได้ไพ่ใบนี้ค่ะณัฏฐ์รู้สึกว่าโอกาสอะค่ะมาถึงแล้วสำหรับคนที่ว่างงานนะคะเพียงแต่ว่าคุณน่ะเลือกที่จะทำหรือว่าไม่ทำเท่านั้นเองบางทีงานที่เขาติดต่อเข้ามาคุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เพราะคุณรักอิสรภาพมากจนเกินไปถึงขั้นที่ว่าชาววันอังคารเองคนที่เป็นเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆอะค่ะเริ่มรู้สึกว่าอยากที่จะเป็นนายของตัวเองอยากที่จะหาอะไรทำที่แบบเราเป็นนายเวลานายของเวลานะคะจะเป็นในลักษณะนั้นก็ได้เหมือนกันนะคือณัฏฐ์รู้สึกว่าในเรื่องของงานอะตำแหน่งงานอะอันเนี้ยมีมีเข้ามาอยู่แล้วขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองคุณจะพอใจหรือไม่พอใจแค่นั้นแหละนะคะโอเคค่ะเรามาดูในเรื่องของ partner กันบ้างสำหรับใครที่ไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมนะคะถ้าเกิดว่าคนคุณมี partner มีหุ้นส่วนมีผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ partner มีอะไรอ่ะเขาก็ เคารพในการตัดสินใจของคุณหรือต่างๆนานาคือค่อนข้างเป็นบรรยากาศที่ดีมากดังนั้นชาววันอังคารธุรกิจการทำงานการอะไรอย่างเงี้ยของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นการงานและการเงินโดดเด่นนะคะในช่วงของ ในช่วงของอ่าครึ่งปีหลังแล้วทีนี้ณัฏฐ์ลืมพูดถึง <laughs> ลืมพูดถึงคนโสดป่านนี้คนโสดแบบว่านั่งร้องไห้แล้วนะคะต้องขออภัยด้วยสำหรับคนโสดนะคะคนโสดนะจริงๆแล้วมีหลายสถานะมากๆเลยนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทก่อนนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะกลับมาที่ตำแหน่งปุตตะนะคะสำหรับคนโสดได้ไพ่ใบนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่า คุณมีโอกาสที่จะเป็นแนวสายเปย์ค่ะด้วยซ้ำไปหรือคุณมีโอกาสที่จะมีผู้ชายลุคแบบนี้ค่ะเข้ามาในชีวิตคุณถ้าเกิดว่าชาววันอังคารที่เป็นผู้ชายเข้ามานะคะแสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้หญิงนะคะที่เขาเป็นผู้ใหญ่และและเขาค่อนข้างที่จะเปย์อ่ะเขาค่อนข้างที่จะซื้อความสุขได้ด้วยเงินอะไรแบบนี้ค่ะเข้ามาหาคุณสำหรับสาวๆนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ลุคแบบนี้แหละมีหนวดมีเคราหน่อยนะคะแล้วก็เป็นป๋าๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเข้ามาจีบก็เป็นไปได้เหมือนกันถือว่าดีนะและถามว่าคุณพอใจไหมคุณก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะเพราะว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในด้านของความรักมาพอสมควรมันก็เลยทำให้ตัวเขาอะค่ะรู้ว่าควรที่จะแตะเบรกตอนไหนควรที่จะเหยียบคันเร่งตอนไหนอันนี้ถือว่าดีมากๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรบริหารจัดการพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีนะคะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่โดดเด่นมากชาววันอังคารอย่างที่ณัฏฐ์บอกไปนะคะว่าโดยรวมโดยรวมถือว่าเลิศสุดเลยโอเคค่ะทีนี้เปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะ สำหรับคนที่ อ่าลืมเปิดไพ่คำแนะนำค่ะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันเลยสำหรับคนที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะณตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาดีๆดังนั้นนะคะคุณก็สามารถที่จะเรียนรู้กันไปได้แล้วนะรู้สึกว่าในช่วงครึ่งปีหลังมันมีโอกาสที่จะได้ชัดเจนมากขึ้นได้พัฒนาความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะก็ขอให้ก็ขอให้มีความสุขแฮปปี้ดีดานะคะเปิดไพ่คำแนะนำให้นะคะสำหรับคนโสดที่โสดสนิทก่อนคำแนะนำนะคะ ได้คำแนะนำที่ ยี่สิบเก้า นะคะ บอกว่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ ดึงสติกลับมา อืม หมายความว่าบางทีอะค่ะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของช่วงเวลาความหลงของชีวิต ไปเลยก็ได้นะ คือแบบมีคนถูกใจเข้ามาแล้วแถมเป็นสายเปย์อีกแล้วแบบรู้ว่าควรที่จะเข้าหาคุณยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้จุดอ่อนจุดแข็งของคุณ ว่าควรที่จะทำยังไงคุณถึงจะชอบหรืออะไรที่คุณไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะ ดังนั้นมีสติมากๆนะคะ ต่อมาค่ะ เปิดไพ่คำแนะนำให้นะคะสำหรับคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คำแนะนำที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ บอกว่าบ้าให้สุดนะคะในสิ่งที่ชอบ นี่เขาบอกว่าบ้าให้สุดในสิ่งที่ชอบนะคะ ดังนั้นเอาเต็มที่เลยค่ะ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาววันอังคาร ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ และนอกเหนือจากดวงของคนทั้งเจ็ดวันแล้ว ณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศี สิบสอง นักษัตริย์ สิบสอง เดือนเกิดด้วยนะคะ สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ค่ะ แล้วก็มี Pick a Card นะคะที่คุณ อันนี้เป็นการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัวเลยนะคะ เพราะคุณจะเป็นคนเลือกกองไพ่เองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปด ค่ะ สิ่งที่ควรทำในตอนนี้คืออะไรนะคะ หรือว่า อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ คุณเหมาะสมกับคนแบบไหนนะคะ หรือว่า อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เธอมีใจหรือว่าฉันแค่คิดไปเอง จริงๆแล้วมีค่อนข้างที่จะครอบคลุมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ครอบคลุมมากๆ ขึ้นอยู่ที่คุณล่ะค่ะว่าคุณจะถูกใจหัวข้อไหนนะคะ ก็เข้าไปเลือกกันได้ แต่บอกเอาไว้นิดนึงนะคะว่าอย่าเพิ่งอ่านคอมเมนต์ก่อนที่จะเลือกค่ะ เพราะมันอาจจะมีผลต่อการเลือกของคุณ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้นะคะ หรือว่ามีใครที่เกิดในวันอังคารเหมือนกัน ฝากแชร์ให้ด้วย ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ